สวัสดีค่ะ วันนี้เชอรี่จะมารีวิวสบู่อ่า Bijou Bye Bye Soap นะคะ ตัวนี้จะเป็นสบู่สลายเซลลูช่วยสลายเซลลูไลท์ตามร่างกายของเราตามเน้นในส่วนของบริเวณหน้าท้องนะคะ แล้วก็ยังทำให้อ่าหน้าท้องเรากระชับเต่งตึงด้วยค่ะ ด้วยสบู่ก้อนนี้นะคะ อ่า ตัวนี้บอกเลยเชอรี่ใช้เป็นประจำแล้วก็ใช้ดีมากเลย อ่ะ ที่จริงมันจะเป็นก้อนสีฟ้าใสๆนะคะ แต่ว่าเชอรี่ใช้บ่อยมันก็เลยเป็นสีนี้ อาจจะเยินนิดนึงนะคะ กลิ่น หอมมาก กลิ่นจะไม่ฉุนเลยค่ะ เวลาถูเวลาเนี้ยเราจะรู้สึกว่าสบายตัวไปกับกลิ่นของมันเชอรี่จะมาสาธิตวิธีการใช้นะคะค่ะ ก็เราก็ใช้ช่วงเวลาที่เราอาบน้ำนะคะ ค่ะ ถูธรรมดา นวดนะคะ ก็คือตามบริเวณที่เราต้องการเลย เนี่ยอย่างเช่นหน้าท้องเนี้ยค่ะ ตรงนี้ตรงนี้มันอาจจะมีไขมันนิดนึงนะคะสำหรับเชอรี่ เชอรี่ก็นวดตรงนี้ แต่รู้สึกว่าจะมีซิกแพคขึ้นมาแล้ว ค่ะ ไม่จำเป็นต้องแค่หน้าท้องอย่างเดียวนะคะ ก็คือต้นแขนเราที่ใหญ่ๆ อย่างเช่นเชอรี่เป็นคนต้นแขนใหญ่ แล้วก็ตามต้นขา ตรงที่มีเซลลูไลท์ตามร่างกายของเรานะคะ ก็ถูวนๆนะคะ วันนี้ ถูไปเลย นวดบน ช่วงอาบเราอาบน้ำอ่า เนี่ยค่ะเชอรี่อยากบอกต่อเพราะว่าของเขาดีจริงๆเราเคล็ดลับง่ายๆที่ไม่ต้องอ่าเราขี้เกียจออกกำลังกายอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปออกกำลังกายเราใช้ตัวนี้ได้นะคะสำหรับคนไม่มีเวลานะคะ เหมือนอย่างเช่นเชอรี่ไม่มีไม่มีเวลาทำแต่งานอะไรเงี้ยเชอรี่ก็จะใช้ตัวนี้เลย ค่ะเคล็ดลับง่ายๆ Bijou Bye Bye Soap นะคะ สบู่ก้อนนี้เลย กล่องแบบนี้นะคะ